นี่เราจะมา ทำอาหารนะครับ โอ้กินดอยคำเขาจะรู้สึกยังไงครับ
สงสัยสิกินเย็นเข็ม โอ้รู้สึกโอ้เป็นเป็นอ่าผลไม้ไทยฮะเออเป็นผักผลไม้ไทยเราต้อง เอ่อ
อุดหนุนอุดหนุน
อุดหนุนเออเราต้องอุดหนุน
เออหนุน
กินเลยกินเลยกินเลยไม่ต้องพูดมากกินเลย
เอา เราเรากินดูครับรสชาติมันอร่อยขนาดไหน
กึบเดียวกึบเดียวกึบเดียว
อยาก จะร้องไห้ อยากให้เวลาเดินช้า
อย่าอย่าอย่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้อง เดี๋ยวนะขอ
อีกินได้หมดกินได้หมด
เดี๋ยวเราต้องรีวิวรสชาติมันก่อน รสชาติเนี่ยนะฮะเหมือนกับเรากินเอ่อทูน่า
ขอขอให้หมดดีกว่าหมดแล้วค่อยรีวิวทีเดียว
ไม่ไม่ไม่หมดไม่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 หมดไม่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 หมด
ไม่ได้
ไม่หมายถึงว่าทีละกึบทีละกึบ
มือ
เอากึบเดียวเลยครับ
อยาก จะร้องไห้ อยากให้
ได้
เราต้องกินทีละนิดทีละนิดเพื่อที่จะซึมซาบเข้าไปเหงือกฟันและลิ้น
ไม่กินได้หมดเลย กิน
อยาก จะร้องไห้ อยากให้เวลาเดินช้า
ให้คืนนะครับมันเคียน มันเคียน
จริงไม่ไหวแล้ว
คลิปคลิปมันจะยาวคลิปมันจะยาว
เดี๋ยวพี่มันจะยาวหนึ่งนาทีแล้วเนี่ย เอื้อม
อยาก จะร้องไห้
อ่าเป็นไงบ้างครับ
อร่อยเข้มข้นครับ
รสชาติ
ครับ
ใช่ไหม
อ่าตอนนี้
ผมอยากรู้ว่า
จิตจิตใจ
เขาจิตใจเขาทำด้วยอะไรจิตใจเขาทำด้วยอะไร
ครับ